สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ จะพาชมการรีวิวสีนะครับ รอบนี้จะเป็นสีใส่กาพ่นนะครับ ก็จะมีหลายเฉดเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับว่าแต่ละเฉดเนี่ยจะสวยตรงใจเพื่อนๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการรองพื้นเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสี Candy Tone ก็จะรองพื้นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีอื่นๆเช่นสีเทาก็จะรองพื้นสีขาว สีบรอนซ์รองพื้นสีเทา แล้วก็สีส้มมุกทองก็จะรองพื้นสีขาวนะครับ ซึ่งผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือแต่ละเฉดเนี่ยมันไม่จำเป็นที่รองพื้นตามที่ผมบอกเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับ สีแต่ละตัวเนี่ยต้องดูการออกแบบของการผสมสีนะครับ สี Candy Tone เนี่ยบางเฉดอาจจะไม่ได้รองพื้นบรอนซ์เสมอไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสีแดงมาสด้าครับที่เป็น 41V 46V เนี่ยเวลาเราพ่นแดงแก้วเนี่ยมันก็จะมีรองพื้นที่เป็นออกเฉดชมพูอมชมพูนะครับ ส่วนสีน้ำเงินบางเฉดเนี่ยผมก็จะรองพื้นฟ้าอ่อน ซึ่งการรองพื้นเนี่ยเพื่อนๆต้องสอบถามข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ตัวเนื้อสีที่ผมผสมทินเนอร์มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส้มมุกทองนะครับ แล้วก็จะบอกเพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมที่ผมขายสีหน้าร้านเนี่ยผมเจอปัญหาก็คือลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยยังไม่ทราบว่าเฉดสีที่ลูกค้าต้องการเนี่ยรองพื้นสีอะไรนะครับ เพราะถ้าซื้อกับทางร้านเราเนี่ยผมก็จะแนะนำลูกค้าตลอดว่าเฉดนี้ควรรองพื้นเฉดไหนนะครับ แล้วก็บางเฉดเนี่ยต้องรองพื้นให้ตรงเฉดเพื่อไม่ให้สีเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวที่ผมพ่นให้ดูนะครับ จากคลิปก่อนนะครับ คลิปก่อนของคลิปเนี่ยครับ เพื่อนๆลองไปดูได้นะครับ ว่าการพ่นสีทำไมสีมันไม่ตรงกับตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเรื่องสีแคนดี้สีแก้วตัวนี้นะครับ สังเกตว่าเราพ่นหนึ่งรอบเนี่ยมันยังออกชมพูชมพูนะครับ จึงผมจะบอกเพื่อนๆว่าเราไม่สามารถดูสีที่แท้จริงได้ เมื่อเราเปิดฝากระป๋องสี หรือเราพ่นแค่รอบแรกนะครับ เราไม่สามารถฟันธงได้นะครับ ว่าเฉดสีนั้นเป็นสีอะไรนะครับ ผมก็เจอเพื่อนๆเวลาซื้อสีไปแล้วเนี่ย เปิดฝากระป๋องยังไม่ทันได้ลองพ่นอะไร ก็บอกว่าสีมันเข้มกว่าตัวอย่าง สีมันอ่อนกว่าตัวอย่างนะครับ ซึ่งสีแต่ละประเภทเนี่ย เราต้องลองเทสลองพ่นดูนะครับ เราถึงจะทราบนะครับว่าสีที่แท้จริงเป็นเฉดอะไรนะครับ ยกตัวอย่างอย่างตัวน้ำเงินแก้วตัวนี้นะครับ ผมพ่นไปรอบแรกเนี่ยมันก็จะออกฟ้าๆมันยังไม่เป็นสีน้ำเงิน เราต้องพ่นให้ได้เที่ยวรอบที่เหมาะสมนะครับ เฉดสีจึงจะออกมาตรง ตามที่ โรงงานเขาผสมสีออกมานะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆดูทีละเฉดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะพ่นวันนี้รีวิวให้เพื่อนๆชมเนี่ยทั้งหมด7เฉดสีนะครับ แต่เดี๋ยวท้ายคลิปมันจะมีเฉดสีที่8นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามชมนะครับ ว่าเฉดสีที่8เป็นเฉดสีอะไรนะครับ จากที่ผมพ่นดูเนี่ยน้ำเงินแก้วของตัวนี้เนี่ย จะรู้สึกว่าพ่นกบตัวง่ายแล้วพ่นไม่ค่อยยากครับ ส่วนเฉดนี้เป็นเขียวแก้วครับ สังเกตน้ำของสีเขียวแก้วใช่ไหมครับ มันจะเข้มปีเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆดูตอนที่ผมพ่นนะครับ สีมันแทบจะไม่ออกเลยนะครับ พอเนื่องจาก สีแก้วเนี่ยในการพ่นรอบแรกเนี่ย มันจะอ่อนกว่าสีจริงๆไป1เฉดนะครับ เพื่อนๆก็เคยที่พ่นแค่รอบเดียวแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับ ว่าทำไมสีมันอ่อนทำไมสีมันจืดนะครับ หรือจากที่ผมประสบการณ์มาเนี่ยบางคนเนี่ยซื้อสีแก้วมาพ่น แต่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเนื้อสีแก้วสีแคนดี้ครับพ่นไปรอบแรก ก็จะบอกเลยว่ายี่ห้อนี้ไม่ดีครับ สีจืด สีละลาย สีผสมทินเนอร์เยอะ บาบาไปครับ ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจเรื่องประเภทสีก่อนว่าสีประเภทนี้เป็นสีแก้ว เป็นเนื้อโป่ง สีตัวนี้เป็นสีมุก เป็นเนื้อทึบ อย่างในคลิปนะครับ เป็นสีแก้วแต่มีประกายนะครับ การพ่นเทคนิคการพ่นก็จะต่างกัน อันนี้เป็นสีแก้วที่มีประกายก็คือส้มแก้วประกายทองนะครับ จะมีประกายในเนื้อสีด้วยครับตัวนี้ ช่วงนี้เนี่ยผมจะเจอปัญหาก็คือเพื่อนๆจะ ซื้อสีจริงแล้วไม่ซื้อรองพื้นไปครับ หรือบางทีเพื่อนๆเนี่ยมาซื้อสีพาเพื่อนของลูกค้ามาด้วย เพื่อนของลูกค้าเนี่ยก็ไม่ทราบว่าสีที่เพื่อนเขาเลือกเนี่ยเป็นสีประเภทไหน ก็จะบอกเพื่อนแย้งเพื่อนเลยว่าเอ้ยเพื่อนไม่ต้องซื้อสีรองพื้นหรอก หรือบางคนก็โอ้ยรองพื้นไม่ต้องพ่นเยอะพ่นโปรยๆพอ ซึ่งผมก็จะแจ้งลูกค้าเลยนะครับว่าการรองพื้นเนี่ยเราไม่สามารถพ่นโปรย หรือเราไม่พ่นไม่ใช้รองพื้นไม่ได้นะครับ ยิ่งสีที่ มีลูกเล่นเยอะประกายสวยเนี่ย การพ่นเนี่ยหรือขั้นตอนการทำเนี่ยยิ่งเยอะกว่าสีที่เป็นสีดำสีขาวธรรมดาทั่วไปนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนชิ้นเนี้ยครับ ชิ้นนี้จะเป็นสีเทานะครับ มันเป็นสีที่กลบตัวง่ายอยู่แล้ว ผมรองพื้นขาวก็คือจะรองพื้นขาวก็ได้ จะรองพื้นเทาก็ได้ จะรองพื้นบรอนซ์ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเป็นสีประเภทเนื้อทึบที่มันกลบตัวง่ายแบบนี้นะครับ อันนี้ผมพ่นรอบเดียวก็จะสังเกตว่ามันยังเป็นจ้ำๆนะครับ จึงที่ผมพูดเมื่อสักครู่ครับว่าเรารองพื้นพอให้มันเป็นจ้ำๆไม่ได้ครับ พอสีมันเป็นจ้ำๆโปยๆเนี่ย มันจะทำให้เราทำงานยากแล้วก็สีออกมาไม่สวยนะครับ อย่างในชิ้นนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์ สีบรอนซ์เนี่ยก็เช่นกันครับ สามารถรองพื้นเทาได้ รองพื้นขาวได้ รองพื้นบรอนซ์ได้ แล้วแต่ความเหมาะสม แล้วก็การพ่นยากง่าย ซึ่งสีบรอนซ์เนี่ยมันพ่นง่ายอยู่แล้วครับ ก็ พ่นรอบเดียวก็กลบตัวดีแล้ว แต่สีบรอนซ์เนี่ยส่วนใหญ่ที่บางคนบอกพ่นยากเนี่ยพ่นแล้วลายอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ทินเนอร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆบางคน save cost โดยการลดทินเนอร์ไปใช้ทินเนอร์ที่มีคุณภาพต่ำนะครับ ก็จะเกิดปัญหาพ่นแล้วประกายไม่ฟู สีด้านไม่สวยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าพ่นสีบรอนซ์พ่นยาก คือถ้าเกิดว่าเราใช้ของที่มีคุณภาพแล้วก็เหมาะสมครับ มันจะยิ่งทำให้เราทำงานง่าย ผมก็จะบอกเพื่อนๆเสมอครับว่าเราไม่สามารถ save cost โดยการลดคุณภาพทินเนอร์ได้นะครับ มันจะทำให้เรายิ่งเปลืองนะครับ ยิ่งต้องมานั่งแก้สีใหม่ ยิ่ง จากที่จะ save งบนะครับ มันกลายเป็นเพิ่มงบนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นส้มมุกทอง ส้มมุกทองเนี่ยสีสดๆเนี่ยผมก็จะรองพื้นขาวเท่านั้นครับ ถ้าเกิดเรารองพื้นเฉดอื่นเนี่ยก็คือจะ สีจะเพี้ยนไปเลย อันนี้ก็คือการพ่นรอบที่1ก็จะสังเกตว่าสีเทาสีบรอนซ์ มันก็จะ กลบตัวดีแล้ว แต่ว่าการพ่นสีเนี่ยผมก็จะแนะนำให้พ่น2รอบ เดี๋ยวรอบที่2เราก็จะพ่นซ้ำรอบที่2นะครับ ส่วนสีแก้วเพื่อนๆจะสังเกตดูมันจะซีดหมดเลย มันจะยังไม่เปล่งยังไม่สดนะครับ เนี่ยครับสำคัญอย่างเช่นสีแดงเนี่ย ยังเป็นชมพูชมพูอยู่เลย เราจึงควรพ่นให้ได้รอบเที่ยวของสีนะครับ เราจึงค่อยมาเทียบ ดูอีกครั้งว่าตรงความต้องการของเพื่อนๆหรือไม่นะครับ ส่วนนี้ครับผมพ่นรอบที่2แล้วจะสังเกตได้เลยนะครับว่าสีสดเข้ม ไม่เป็นจ้ำ แต่สังเกตดูสีเทาสีบรอนซ์ถึงพ่น2รอบก็สีมันก็จะแน่นขึ้นครับ แต่ว่าเฉดสียังไม่เปลี่ยน ส้มมุกทองก็พอพ่นรอบที่2ก็จะมีความเปล่งประกายมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพอเราพ่น2รอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาพ่นแลกเกอร์กันนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆชมเฉดสีที่ไม่ได้ผ่านการเคลือบแลกเกอร์ มีเพื่อนๆมาซื้อสีก็จะสอบถามเหมือนกันว่าไม่เคลือบแลกเกอร์ได้ไหมเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราไม่เคลือบแลกเกอร์มันก็จะไม่เงาครับ สีเกรดรถยนต์เนี่ย ต้องพ่นให้ครบขั้นตอนนะครับ เพื่อให้สีออกมาสวยแล้วก็ทนนะครับ ถึงขั้นตอนการพ่นแลกเกอร์แล้วนะครับ การพ่นแลกเกอร์ก็จะเหมือนกันครับ การพ่นแลกเกอร์ก็จะพ่น2รอบ รอบแรกเนี่ยเราก็ พ่นให้ได้ความเงาฉ่ำระดับหนึ่งครับ อาจจะ 50% หรือ 60% เพื่อให้น้ำแลกเกอร์มันยึดเกาะชิ้นงาน ก็คำแนะนำอย่าให้เพื่อนๆนะครับพ่นจนฉ่ำในรอบแรกนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการไหลเยิ้มหรือเดือดได้นะครับ แล้วก็การพ่นแลกเกอร์หลายรอบหรือการพ่นแลกเกอร์หนาไม่ได้ช่วยให้ ความเงามันเงาขึ้นนะครับ ยิ่งจะทำให้เป็นผิวส้มเยอะ แล้วก็ความเงามัน drop ได้นะครับ เราควรจะพ่นพอเหมาะนะครับ 2 รอบ พอตึงผิวนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะสวยมากครับที่ผมพ่นให้เพื่อนๆชม แล้วก็จะมีเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องแลกเกอร์นะครับ เวลามาซื้อแลกเกอร์เนี่ย คำถามแรกที่บอกพ่อค้าเนี่ยก็จะถามว่าขอแลกเกอร์ที่ดีที่สุด ตัวไหนที่เงา ซึ่งผมก็จะอธิบายประมาณนี้ครับ คือแลกเกอร์เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยโรงงานเขาผลิตออกมาเนี่ยเขามีมาตรฐานคือพ่นอ่ะมันความเงามันเงาหมดทุกตัวแหละครับ แต่ทีนี้มันจะให้โฟกัสตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณภาพสูงเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องความเงา drop หรือมีความทนแสงแดดทน UV ทน สารเคมีอะไรพวกนี้ครับ แต่มันจะเงาหรือ สวยหรือไม่เนี่ยมันจะอยู่ที่คนพ่นนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อม ผมก็จะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย ไม่มีห้องพ่นพ่นกลางแจ้งหรือ เสี่ยงที่จะฝุ่นเยอะเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้แลกเกอร์ประเภทที่มันแห้งไวหน่อยนะครับ ส่วนลักษณะงานบางลักษณะงานที่ต้องซ่อมด่วนหรือ ต้องการกวาแห้งเร็ว มันก็จะมีแลกเกอร์ที่สำหรับการซ่อมด่วน แล้วก็แลกเกอร์มันจะแห้งเร็วนะครับ บางเพื่อนๆยังเข้าใจว่าอยากให้แลกเกอร์แห้งเร็ว ก็ต้อง ใส่สารที่มันทำให้มันแห้งเร็ว ซึ่งจริงๆถามว่ามันเป็นการแก้ไขปลายเหตุครับ เราควรจะใช้แลกเกอร์ที่เหมาะ สมกับงานนะครับ ถึงเราจะซื้อแลกเกอร์ที่ดีที่สุด แต่สภาพอากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เราพ่นเนี่ยมันไม่เหมาะ จากของแพงๆมันก็จะกลายเป็น เราทำงานไม่ได้นะครับ ซึ่งเรื่องแลกเกอร์เนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆก็ศึกษาแล้วก็ ปกติแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมาร้านเราเนี่ยเราก็จะให้คำแนะนำ ได้ทุกข้อสงสัยของลูกค้าเลยนะครับ ไม่ต้องหาข้อมูลให้ปวดหัวครับ ถ้าลูกค้าตั้งใจมาซื้อร้านเรามาปรึกษาที่ร้านเราเนี่ย เราให้คำแนะนำก่อนที่ลูกค้าจะซื้อของได้แน่นอนครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆ ดูความเงาของแลกเกอร์ครับ อันนี้แค่พ่นรอบเดียวนะครับ พออันนี้พ่น2รอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือพ่น2รอบพอตึงผิว มันก็จะเงา สวยแล้วนะครับ ยังไงผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ สนใจสีพ่นรถนะครับ อุปกรณ์ทำสีก็สามารถมาสั่งซื้อหรือมาซื้อหน้าร้านได้นะครับ ที่ร้าน BB SHOP 34 จำหน่ายสีพ่นรถนะครับ อยู่รามอินทราซอย 117 นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ สนับสนุน อุดหนุนซื้อสินค้าจากทางร้านเราเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ แล้วก็มาทำคลิปแนวนี้ให้เพื่อนๆ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะต้องการความรู้เรื่องอะไรนะครับ ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างแล้วผมก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันนะครับ เมื่อผมทำการเอา7เฉดสีทั้งหมดมาเทผสมกันนะครับ มันก็จะออกมาเป็นสีเฉดนี้แหละครับ มันก็จะคล้ายๆเขียวเนยนะครับ มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวผม จะยกมาให้เพื่อนๆชมนะครับ ผมว่าสีที่ออกมาแบบนี้เนี่ย ตัวเฉดสีที่สามารถทำให้ออกมา ให้มันเป็น ออกเขียวๆได้เนี่ย ผมว่าหลักๆก็คืออาจจะน่าจะเป็นพวกสีเทาแลมโบประกายเขียวนะครับ แล้วก็ประกายเนี่ยก็น่าจะมาจากส้มมุกทองนะครับ เดี๋ยวผมพ่นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสีที่ผมเท7เฉดนี้เนี่ย ก็สามารถสั่งผสมได้นะครับ ก็คือเวลา เราสั่งผสมขึ้นสีเนี่ย เราก็ไม่ได้เอา7สีทั้งหมดมาเท ผสมให้ ลูกค้าที่จะซื้อนะครับ เราก็จะมีทีมงานนะครับในการขึ้นผสมสี ทางเราก็รับผสมสีนะครับ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมีแบบสีมาให้เราเนี่ย เราก็จะทำการผสมได้แม้ทั้ง จะแบบใส่กานะครับ หรือสเปรย์นะครับ ก็สามารถ ให้เราผสมได้ครับ แต่เงื่อนไขก็คือเราขอให้ต้องมีงานเทียบนะครับ มีชิ้นงานให้เทียบ ถ้าเกิดผสมผ่านรูปอะไร หรือผสมเพื่อเทียบที่ตัวรถเนี่ย ผมจะไม่ได้รับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวรถเนี่ยสามารถถอดชิ้นส่วนเพื่อมาให้ผมผสมได้เนี่ย ก็จะรับผสมนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องมาติดต่อที่หน้าร้านนะครับ ในการผสมสี ไม่ได้รับผสมสีผ่านรูปนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับในการรีวิวสีใส่กาทั้งหมดนะครับ 7 เฉด แล้วก็เฉดที่ 8 นะครับ ก็เฉลยให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สีจริงเนี่ยก็สวยใช้ได้เลยครับ เพื่อนๆอยากจะได้สีพิเศษเฉดที่ 8 เนี่ยก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็สู่ท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ